สบายคาตั้งขึ้นในเรื่องสบายดีผมนางเจียงแพีงบัจคุกสุิคนนะจกกนางจะไปทางไหนเราจะไปซื้อกาวมาให้สาติดนั่น้งลินให้สร้างเห็ดนางลินให้พีนนน่น้องเลยน้องเรื่องของเรื่องเหมือนจะ,จะมาเดตสร้างอูกโลโลนะครับลังถ้ายาแนวอยู ยาแนวกระโลกน่แหละกระเบื้องมาเช่นเช่นสั Aí, ่งทรายสั่งทรายมาใหม่เนาะสั่งทรายมาจะมาทมหน้ามันนี่แหละข้างหน้ามันรถละสามแสนพี่น้องเอ็นรถละสามแสนกี๊บตกประมาณรถละพันนั่นแหละนี่สานีนประมาณพันบาทไทยอะไรพี่น้องเอ็นเนาะ ใายกองนี่นะหนึ่งพันบาทไทยเลยสามแสนกีบลาวแต่ว่าตอนนี้มันบ่อนดอกมันได้แค่สองแสนเก้าสิบปลายๆนี่แล้ว <c oughs> บอกให้แอมประตูนี่เห็ดผักออกมาข้างนี่นะเขาว่าเงินบอ่อเขาเขาว่าบอกต้องผักกัาข้างในต้องเปิดกัาข้างในเขาว่า มะเกี่ยวก็จะบอกฮะมะเกี่ยว,ยว <l acht> แล้วแล้วประตูตรงกันเออประตูตรงกันแล้วแต่คนถือดังเนาะแล้วแต่คนถือพี่น้องเลยว่ากันอืมแล้วแต่ประ,ประตูมายตรงกัน,กนอันนี้ก็ไม่ได้ตรงกันนะมันมันเสียงกันมันเสียงกันอยู่ได้นี่ต้องมาเบิ่งแบบนี้นะเฮ็นบอกมันจะเฮ็ดเสียงกันใช่ไหมนะ ประตูข้างหน้าประตูข้างหลังนี่ต้องไปมันจะเสียงก่อนอันนี้ลายมังกรนี่สองด้านเลยเนาะคือทางเฮาประตูก็เอาแป้นขนาดเป็นแล้วกัคือจะเอาประตูผักเข้าข้างในนะบอสบวกเกี่ยวกันเนาะก็แล้วแต่คนถือจะถือไปนน้ำการเบิดคูมองคูบอสคุผ้าคูแจคือบอแม่แหละพี่น้องเยเนาะอินตามความเสี่ยงไฟมันนั่นแหละพ่อแม่พูดนะง่ายแค่พาถือในในกระทืดนั้นแต่บวกลูกกี่ากันแต่เฮาบาได้ซีเรียสเรื่องหนึ่งเลยได้ซีเรียสต่อ สั่งยาแนวเบิดยาแนวสามทุงและไอ้คนขายยาแนวน่ะก็บอกว่าวาสี่ทุงกับพอเลยว่าันสั่งวาเห็ดเปรีองเบิดสามทุงยังบอพอเลยเตะปากคนายอนไปลานเพ่นนยก่้เจววาาเตปาายผู้สาวยผู้สาวผู้สาวเนรด หุ้ดอีลีมอนี่ลูกแม่ก็มียังรหุ้ดคือยาไปนะนี่คือยาไปเป็นตากะโลตากะโลเนี่ยนี่เวลาตัวสิเสร็จบ่ดิหน่าบอกก็แด้วยาไปน้ำแล้วก็เสร็จอันต้นนีงไปน้ำข้ามหน่อยบ่แม่ถูกทีเดียวเลยนะสิเสร็จน่ะทีเดียวน่าบอกยามันแล้วอะไรก็เสร็จทีเดียวลด เออ,เออแล้วแต่อธิสบายใจอธิสะดวกสบายเพราะว่าเบิงเงินวิธีมันนา,นานมันบอกว่ายาไปเลยนะอามาพาซูมน้ำเสร็จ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 ไปน้ำเสร็จไปน้ำแล้วแต่มอรถควั <c oughs> นขนาดเลยว่าพื้นโควิด2 0 1 9นเนี่ย็ใกล้ๆเข้เขามาเลย ไก่บ้านเขาเขามาเลยอยู่กล้ๆก่นนี่แหละอยู่ทั้งซาหมูบ้านนี่ยส่นเจ้าบ้านบเกลน่ดหมูบ้านมันเีวช่มันจเบาได้สี่บ้านหาบ้านมันไปขึ้นจรวดอม เป็นหล um, ักอืไปเป็นไปตามอากาศเลยมาตามตามแรงเนาะพระเจ้าคุมข้องยังไงมักว่าว่าถึงมก็ะแลแต่บุญวะสนาให้มันดอกแต่บุญวาสนากระดอกกันเนาะ โตทามพี่น้องก,ก็ดินะพี่นอ้องเบิดมาด่งพิษพวกพุ่มพอพุ่มแม่มาซอยพิมพ์วัดมณฑลเงาพิมพ์ดั่งพิษนะครับ่มาซอยบอ่จังได้สร้างขนาดนั้นไหมซิเมสจังมีเงินเนาะเออจังมีเงินสร้างใหญ่ขนาดนั้นอืซิเมสก็โตไปเออโอ้ยพี่นอกก็อยู่มอนี่ก็ปวด้ออกไปใส่ใส่อ้า เทานางแตงว่ากระดงแตงฮะนั่กอนยูนี้ีอยูาลยยคนดูเดยินเบิดดยินเบิดอะไรของเราถ่ายยู่ก็ได้ยินเบิดอันแหละเขาก็โหมอนี่คือโห่แท้เขากว่าเลยเลี้งของเ้อะไรน้องเด้นี่ประตูไ่ได้เสียเปิืเ งนนันเห็นบ่เห็นบ่เนี่นี่แต่เคบเนี่เห็นบ่ผอ้มันเข้าไปครึ่งหนึ่งเนี่ยทานหนมันเข้าไปครึ่งหนึ่งมันมาตรงเนาะแต่ตัวนี้เขาถือเนาะตัวนี้นะคือเขาถือดิประตูหน้าประตูลังเนี่ยมายตรงกันเงินเข้าตงนัน้มันจะออกข้งางหลังที่เบิดเนาะทีวะ่ว่า ผักประตูบวานประตูสิผักก็มาข้างในนี่สิผักก็มาข้างในบ่อยผักออกข้างนอกนะอันนั้นบอกเกี่ยวกับดอกเขาเปิดออกข้างนอกมันก็เป็นทางเข้ามาคือกันแหละเงินคำคำเกี่ยวกันแล้วแจกแล้วเลยอะไรแจกความเสี่ยงให้มันบวากันสร้างกำลังทดสอบเมืองทางลินว่ามันหัวบ้องประตูตัวนี้นะ ใส่กรอนนะสื่อใส่สกราาอนธรรมดาเพราะว่ามันใส่ลูกบิดบ่ได้เฮ็ดพอที่ว่าใส่ลูกบิดบ่ได้นะคือขอบนี่มันน้อยพี่น้องเไงขอบนี่มันน้อยนี่คือสมมติเขาเจาะใส่สลูกบิดนี่ปึ๊บมันจะกินตัวนี่กินลอยต่อนี่มันสะรวมบานมันสัรวมเพินน์ จ่างส่างเข้าน,นี่กีบนเจ็ดบพบาทหนึ่งว่ากีบหนึ่งเนี่ยเจ็ดสิบพันกีบหรือว่าเจ็ดหมื่นนะ 70, กีบนนะถ้าตีเป็นเงินบาทกนะ็แล <c oughs> ่เอาพี่ดอกเขาไปเบิกเงาเซตเอาในกูเกิเลนะ่นหละเนาะเจ็ดสิบพันกีบเท่ากับจักบาทไทยเซตเขาไปเปบิกประมาณสองร้อยกว่าบาทนี่แหละกี่เกบสองร้กว่าบาท กันนะคือกันฮะยังยังรอกันเออคำเบ้องตัวนี้มันเรียบเลยแต่จะไปเก็บนจะมันสิต,ตกแตกเ,เลยหันนยยวนี่อะไรอวเฮ้ยเกยนยมันดล้วได้ เก็บไว้เบิดเลยเด้เฮือนนําบ่แล้วได้นั่นก็สอบติแต่งเอาเนาะติดสลัดเอาก็ได้ว่าติดแบบลวดลาย หลายคนเคยคอมเมนต์ถามว่าอาชิตาสียังเนาะบาลินสาอะไรยังมาหู้ดอกพี่น้องเพื่อนนะยังมาหู้อาชิทาสียังเดี๋ยวก็สิหูกอนละยังบุเชเลยเด้อจะน้อยชิด้เห็นเองนะอาสิทาสียังบงบงบานบานก็เอาสั่งมาเบอร์เลยละรอแต่เขาอย่างเดียวปะเนี้โอเคลาป้าเจ้าพี่น้องเงยเก็บผ้าไปทำไมเนาะขอบคุณก๊อฟพูนที่เข้ามาเบิ่งมาชมดูหางดินเฮา ทางลินเขาได้นะเอ้าก่อนใหม่คิดหน้าคุณละก็แล้วสบายดีสบายดี